เอายอดๆ มัน นี่ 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 ยอดเยอะๆ ตรงนี้ เอายอด เออ เอายอด ใบกะเพราก็ปลูกอยู่นำบ้าน ปลูกใส่กระถางไว้ บ่ได้อันนี้ โอ้ย แมงหยังกินมันนี่นะ แม่คือจั่งอันเอายาหยังมาฉีด แม่คือเอาอันโซดา เบกกิ้งโซดาจ้ะ อันพี่น้อง เขาเจ้าว่ามัน คันมันเป็นอันเนี้ย เนี่ย เป็นแมงดำๆ จั่งซี้ เป็นเพลี้ยนี่ เขาเจ้าบอกว่าเอาเบกกิ้งโซดามาฉีด แม่ผักบุ้งก็เลยเอาอันนั้น เบกกิ้งโซดามาฉีด พอฉีดแล้ว ใบยุบอวยซวยเบิด สงสัยผสมหลายพี่น้อง เอาใหม่ เอาใหม่ สิไปอ่านเบิ่งใหม่ อ่านเบิ่งอยู่ในยูทูบเพิ่นบอกแบบนี้ เจ้าของผู้ใดเห็น เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ เห็นบ่นี่ เห็นบ่นี่ เนี่ย มันเกิดจั่งซี้ล่ะ อากาศก็ฮ้อนๆ ซะบัดนี้ สงสัยแม่ผักบุ้งอันเฮ็ดอันนี้อันผสมหลาย พอเฮาผสมหลายแล้ว เฮามาฉีดใบมันก็ได้ลวก เอาพอแล้วลูก เอามาเก็บบักพริกบัดนี้ บักพริกก็ปลูกได้พี่น้อง ปลูกอยู่ข้างเฮือนเจ้าของนั่นล่ะ นี่ เก็บนี่ เอาลูกอาเก็บ บักพริกนี่ก็คือกัน แม่ผักบุ้งเอามาฉีดคือกัน ใบร่วงเบิด เบิ่งเด้อ เบิ่งเด้อ เบิ่งเด้อพี่น้อง เบิ่งดู จากใบดกๆ แม่ <laughs> จากใบดกๆ เหลือแต่กลาง โอ้ย จักหมอหยังบุ นี่ล่ะเขาเอิ้นหมอตี บ่แม่นว่าหมอยาเด้ ฟังในยูทูบแล้วเขาบอกว่าให้เอาเบกกิ้งโซดาผสมกับน้ำยาล้างจาน ให้เอามาฉีด พวกเพลี้ยพวกหยังมันสิตายว่าซั่น บาดนี้เจ้าของอยากให้มันนั่นได้ผลเร็ว อยากได้ผลเร็ว ใส่มัน นำมันไปเลย 4 ช้อนแหม ใบร่วงเบิดพี่น้องเอ้ย บักพริกแหม บักพริกข่อยงามๆ เป็นไปทั่ว เอา ยอดบักพริกข่อยก็คือกัน อยู่ข้างเฮือนเด้พี่น้อง มันไปไสบ่ได้ มันเป็นโควิด โอ้ย เอาไปเฮ็ดผัดกะเพราให้ลูกบาดนี้